ท่านต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณนัสรี พุ่มเกื้อค่ะตัวแทนจาก Thumb Right นะคะ
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่นี่ณกระทรวงยุติธรรม ที่ซึ่งสถิตแห่งความยุติธรรม และดูแลให้ประเทศนี้ เต็มไปด้วยความยุติธรรม ผมต้องขอเล่าอย่างนี้ครับเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย เราได้มีการไปยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาในการให้ยึดหลัก presumption of innocence โดยการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ โดยขณะนั้นเนี่ย เป็นบุ้งและใบปอที่อดอาหารอยู่ ผ่านมาสองปีครับเรามายืนอยู่ตรงนี้ เรามาทวงคืนความยุติธรรมให้กับนักโทษคดีทางการเมือง ความยุติธรรมในประเทศนี้มันพังไปครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแรกเนี่ยมันพังไปเมื่อตอนที่มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองมาเล่นงานทางการเมือง คุมขังผู้เห็นต่าง ทำให้คนต้องถูกพรากอิสรภาพไป ครั้งที่สองความยุติธรรมมันพัง เพราะผู้ต้องหาเหล่านี้โดนพรากสิทธิประกันตัวและต้องกลายเป็นหนึ่งในนักโทษคดีทางการเมือง ขณะนี้มีคนอย่างน้อย สี่สิบสาม คนที่ยังอยู่ในคุกแน่นอนครับก่อนหน้านี้มันมากกว่านี้ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็ได้มีคนหนึ่ง ตายจากพวกเราไปแล้ว ตอนนี้ครับเรามายืนที่นี่อีก เพื่อต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะพังไปครั้งแล้วครั้งเล่า แต่วันนี้มันยังไม่สายครับ ที่จะทำให้ความยุติธรรมกลับมา เราสามารถทำให้เกิดความยุติธรรมในประเทศนี้ขึ้นได้ ผ่านสามข้อเรียกร้องด้วยกันครับ หนึ่งคือการคืนสิทธิประกันตัวให้กับนักโทษคดีทางการเมืองทุกคน สองคือการหยุดการดำเนินคดีทางการเมือง สัปดาห์หน้าเนี่ยครับแค่วันจันทร์วันเดียวเนี่ยมีการพิพากษาสามคดี วันที่สามสิบก็มีอีกและก็จะมีอีกเรื่อยๆดังนั้นถ้าเกิดอยากจะให้มีความยุติธรรม กระบวนการเหล่านี้ต้องถูกชะลอทั้งในชั้นตำรวจอัยการหรือชั้นศาล สามคือการนิรโทษกรรมประชาชนโดยไม่ยกเว้นมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าหนึ่งหนึ่งสองเป็นปัญหาและไม่ควรถูกยกเว้นในการนิรโทษกรรม ดังนั้นถ้าเกิดอยากให้ความยุติธรรมยังคงอยู่ในประเทศนี้ สามข้อนี้ต้องทำให้สำเร็จและโดยเร็วที่สุด ความยุติธรรมของประเทศเรามันพังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะมีตึกกระทรวงยุติธรรมที่ใหญ่โตแค่ไหนแต่ถ้าความยุติธรรมของเรายังถูกทำลายมันก็ไม่มีค่า สุดท้ายครับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลผู้พิพากษาต้องเป็นอิสระ ดำรงตนอยู่บนความยุติธรรม ไม่ควรถูกแทรกแซงโดยอำนาจใดอำนาจหนึ่ง เพราะความเป็นธรรมย่อมอยู่เหนือทุกสถาบัน เราจึงมาเรียกร้องต่อสถานที่ แห่งความยุติธรรมแห่งนี้ เพื่อเรียกร้อง ความยุติธรรม และคืนสิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนขอบคุณครับ
ค่ะขอบขอบคุณนะคะที่ สักครู่นี้นะคะตัวแทนจาก Thumb Right นะคะ